ภาพต่อไปค่ะ3 เรื่องที่น่าเสียใจที่สุดเขียนลงไปพบครูดีเหมือนวันนี้แต่ไม่เรียนนั่งกอดเข่าอย่างเดียวเลยทีเดียวจนณจุดนี้คิดว่ามันคงจะไหลเข้ามาไหลเข้ามาในสมองของหนูอันน้อยๆเนี่ยแล้วหนูก็จะจำได้ พบครูดีแต่ไม่เรียน อย่างที่สองพบเพื่อนดีแต่ไม่คบ พบนะแต่ไม่คบ สามพบโอกาสแล้วไม่คว้าเอาไว้ โอกาสมันก็เลยกลายเป็นอากาศ หลังจากที่ครูกลับไปแล้วเนี่ยอีกไม่ถึง1 ชั่วโมงเนี่ยครูกลับเพราะว่าครูต้องปล่อยนักเรียนกลับบ้าน4 โมงเย็นแต่ครูต้องลงก่อน4 โมงเย็นเพราะว่ายังมีกิจกรรมอยู่ พบโอกาสแต่ไม่คว้าเอาไว้โอกาสเหล่านั้นมันก็เลยกลายเป็นอากาศ5 โมงเย็นตรงนี้มีแต่อากาศไม่มีครูชม้อยยืนอยู่6 โมงเย็นก็มีแต่อากาศไม่มีครูชม้อยยืนอยู่ ภาพต่อไปเชิญค่ะ ก่อนที่จะจากลากันไป พรสวรรค์มีอยู่3 ประการลูก พรสวรรค์มีอยู่3 ประการ เงยหน้าขึ้นมาได้อย่าคุยกัน พรข้อที่1คือพรสวรรค์ พรสวรรค์อยู่ในตัวของลูกทุกคน ลูกสามารถที่จะดึงเอาความสามารถนั้นออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นและเบื้องต้นนั้นต่อตัวเอง ความสวรรค์ในด้านอะไรล่ะ การพูด ความรู้สิ่งที่ลูกกำลังถนัด การกีฬาวิทยาศาสตร์ลูกถนัดอะไร ผมยังนึกไม่ออกเลยผมถนัดอะไรลองหาให้มันเจอว่าลูกถนัดอะไรนั่นคือพรสวรรค์ที่ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้มีกันทุกคน ต่อไป พรแสวง มันมีความสวรรค์แล้วมันต้องมีพรแสวงแสวงหาโอกาส ที่จะมาทำให้พรสวรรค์นั้นได้แสดงความสามารถ เมื่อ10 ปีก่อน หรือว่า20 ปีก่อนหมู่บ้านของครูนั้นไม่ได้ยอมรับคุณครูชม้อยเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีโอกาสได้แสดงความรู้ความสามารถ ไม่ยอมรับและหนำซ้ำยังหาว่าครูเนี่ยไม่สมประกอบหรือว่าสติไม่ดี ซึ่งความจริงแล้วครูสติดีไหมลูก สติไม่ดีถูกต้อง ไม่มีการยอมรับให้เป็นโฆษกประจำหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ครูไป เดินทางไปทั่วประเทศแล้วได้รับความชมเชยจนกระทั่งออกรายการทีวีมาตอนนี้ที่บ้านของครูนั้นเชิญครูไปบรรยายทุกๆวัดที่มีการจัดงานโดยเฉพาะเรื่องการแสดงประวัติเรื่องบุญพระเวสสันดร ภาพต่อไปเดี๋ยวนะคะพรที่3คือพรพยายาม พรแสวงนั้นบางทีโอกาสมันมาแล้วแต่มันยังจังหวะมันยังไม่ได้มันต้องรอให้เป็นและต้องเย็นให้พอด้วยพรสุดท้ายคือพรพยายาม เมื่อมี2ข้อเบื้องต้นแล้ว เราก็จะต้องพยายามที่จะทำให้ข้อ2ข้อเบื้องต้นนั้นสำเร็จโดยพยายามเพิ่มความเข้มข้นคือความอดทนพยายามเข้าไปภาพต่อไปค่ะ สวัสดี ขอให้ความสุขสวัสดีนั้นจงปรากฏแก่บรรดาลูกๆทุกคนค่ะ ต่อไปเป็นการฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถเชิญครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเรียนเชิญทุกท่านได้พบและสัมผัสกับนักร้องสาวของเราคือน้องส้มภาวินีค่ะ ปรบมือดังๆให้กับน้องส้มภาวินีด้วย กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าหงฟ้า พร้อมค่ะ นักร้องสาวยอดกตัญญู จากคณะหนูพานวิเศษศิลป์ เจอหลวงพ่อไหมคะ เดี๋ยวนะคะเจอหลวงพ่อไหมคะ อะไรนะคะ
กำลังเดินมาครับ
หลวงพ่อเจ้าขา ไปใสเจ้าขา ได้เวลามาป่าผีแล้วค่ะ
เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าเจ้ามาเพื่อ
มอบให้กับทุกคนค่ะ
เจ้าอยู่พรหมินทร์แต่เลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแม่ เห็นแควนเห็นแดน กันนานว่าเป็นบ้านงามปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีหล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นถึงความงาม ดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกียรติเจ้า มาถึงนี่เพราะดีที่เรา ห่มผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป
เปรียบเสมือนของทุกคน
เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยห่มฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง
มอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนครับปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ ปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ปรบอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ปรบแบบสุเทพค่ะ ปรบแบบสายันค่ะ ปรบแบบสุเทพค่ะ ทำไมไม่ตบคะ
เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยห่มฟ้าเจ้าจนมีแร
ผมลืมบอก เวลาจะหมดแล้วนักเรียน
ง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง
ขอบพระคุณ